สวัสดีครับ อันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งความประทับใจนะครับ คือการที่ได้ไปสอนถึงที่เนี่ยได้พบปะนะได้เห็นนะครับ ซึ่งพ่อของน้องคนนี้เขาตามองไม่เห็นนะคือเรียกว่าตาบอดนะครับ แล้วก็ รู้สึกว่าเขาเล่าให้ฟังว่าเขา search ในเน็ตนะฮะเพื่อหาอาจารย์สอนทำกุญแจตอนที่อยู่โรงพยาบาล ซึ่งขนาดตาบอดก็ยังสามารถที่จะ search เน็ตได้นะฮะแล้วมาเจออาจารย์คมเดชนะครับ ก็เลยให้อาจารย์คมเดชไปสอนทำกุญแจถึงที่นะฮะ เราก็เลยได้เห็นถึงว่าอ๋อเขาตาเสียเราก็อยากให้ลูกมีอาชีพนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะที่ผมได้มีโอกาสไปได้สัมผัสถึงความรู้สึกนะของพ่อที่รักลูกนะครับอยากให้ลูกมีอาชีพนะฮะ จริงๆแล้วการไปสอนถึงที่เนี่ยมันคือกุศโลบายนะครับ จริงๆแล้วผมต้องการที่จะเห็นถึง ครอบครัวนะฮะหรือว่าพื้นฐานครอบครัวเนี่ยแหละว่า คือไม่ใช่ว่าแค่คุณจ่ายเงิน แล้วเราสอนแล้วจบนะ เราได้เห็นถึงพ่อแม่พี่น้องบ้านเขาเป็นยังไงเนี่ยมันคือกุศโลบาย เราได้ไปเห็นถึงทำเลบ้านเขาด้วยนะฮะแล้วก็ได้ว่ากลยุทธ์การตลาดเขาด้วยนะครับ แล้วก็ได้เห็นว่า ชีวิตเขาเป็นยังไง เด็กคนนี้เป็นยังไงอะไรประมาณนี้ฮะทุกอย่างมีเหตุผลนะครับ ฉะนั้นการสอนถึงที่เนี่ยผมยอมเหนื่อยนะยอมเหนื่อยที่จะเดินทางไปหา นะฮะแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็อยากจะเรียนซ้ำเนี่ยก็มาเรียนได้ที่กรุงเทพเรียนฟรีไม่เสียเงินนะครับ จะมาเรียนเพิ่มเติมจะมาอยู่เป็นเดือนก็ได้นะครับ ก็คือเป็นการฝึกงานนะครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะช่วงนี้ไม่ค่อยได้อัดคลิปนะครับเพราะว่างานค่อนข้างจะเยอะมาก ก็เลยอยากฝากไว้ว่าการไปสอนถึงที่เนี่ยส่งฟรีถึงบ้านเนี่ยมันคือมันไม่ใช่แค่ไปเรียนแล้วไปสอนเดี๋ยวมันคือได้เห็นถึงเรื่องราวชีวิตของคนหลายๆคน จริงๆแล้วมีมากจริงนะแต่ว่าบางทีก็ไม่ได้อัดคลิป เพราะว่ามันก็มีหลาย ๆ เรื่องนะฮะที่เราต้องกลั่นกรอง เพื่อมาให้ ผู้ชมใน YouTube ได้ดูนะครับ ยังไงก็ถ้าไม่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปนะครับ ยุคนี้นะครับขอบคุณมากนะฮะชอบกดไลค์นะฮะแชร์กดแชร์ ถ้าอยากเป็นช่างกุญแจก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อนายสุรสิน ครอบบัวบาน ชื่อเล่นชื่อว่าบุ๊คครับ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อบุ๊คครับ
ชื่อบุ๊กนะบุ๊กนะโอเค อันนี้เรียนกุญแจ กี่ชั่วโมงเนี่ย ดูไหมกี่ชั่วโมงแล้ว
ไม่แน่ใจ
สักประมาณ3 ชั่วโมง
ครับ
เอ้ย2 ชั่วโมงกว่าๆ โอเคเรา พ่อเราอยากให้เป็นช่างกุญแจใช่ไหม
ครับ
แล้วเรารู้สึกไงบ้างที่พ่อเราจะให้เรียนทำกุญแจเนี่ย
รู้สึกอยากทำอยู่ครับ
อยากเรียนจริงเหรอ
ครับ
นี่หน้าตามึงอยากแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับ
หน้าตาอยากให้ไม่เป็นงี้ใช่ไหม
ครับ
อยากใช่ไหมไม่ได้โดนบังคับนะ
ครับ
เพราะว่าพ่อแม่บางคนชอบบังคับลูกให้เรียนนู่นเรียนนี่นะผมก็โดนบังคับเหมือนกันแต่ว่าก็สุดท้ายก็ทำนะทำเพราะอยากได้เงินนะ โอเคเดี๋ยวเราจะมาโชว์กันเราใช้ลิชชี่
ครับ
ลิชชี่นะมาเปิดออกหรือเปล่าโอเคนะดึงประตูมาเปิดสิ โอเคดึงเปิดเลย อายุเท่าไหร่ละปีเนี้ย
อายุ 16 ครับ
16เหรอ ดึงก็เปิดเลยนะ
ได้แล้วครับ
ใจเย็นๆเปิดออกแล้วเหรอ
เปิดได้แล้ว
เออเก่ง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  ภูมิใจไหม
ภูมิใจ
ไม่ต้องดึงมาเปิดนะเดี๋ยวกันนะดึงดีไหมอย่าเพิ่งดึงนะดึงปุ๊บมันร้องไง ดึงอยู่ชาวบ้านเขา อ่ะเปิดเลย โอเคภูมิใจไหม
ภูมิใจ